เป็นทริปด่วนทริปไฟไหม้ทริปไฟลวกมากๆ
เรียกว่าเป็นสะพานเหล็กของฮ่องกงนั่นเองนะครับ
สะพานเหล็กสาขาฮ่องกงใช่ไหม
ใช่แล้ว
เฮ้ยนี่ก็มีอยู่นี่ อารมณ์เหมือนสะพานเหล็กสมัยเก่าที่แบบว่าเป็นของเล่นคละกัน
ใช่ใช่ใช่ มุนชิชิ เต็มตู้เลย
เต็มตู้เลยนี่เขามีของเล่นเก่าๆเยอะมาก เราไม่เคยคิดเลยว่าที่ฮ่องกงจะมีอะไรแบบเนี้ย
Pop Mart อีกสาขาหนึ่งที่เรายังไม่เคยมานะครับ
Harbour City นะครับผม ก็ shop เขาก็ดูลึกๆอยู่นะก็ใหญ่อยู่ เอ้ยที่นี่มีลาบูบูคอนี้นะ accessory นะใครอยากได้บ้างยกมือขึ้น
อ๋อ ท้องงอน
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะกับช่อง Lek-Toh Moment นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่
ฮ่องกงนะครับ
แบบเป็นทริปด่วนทริปไฟไหม้ทริปไฟลวกมากๆนะครับผมแต่เรามาแป๊บเดียวแล้วเราก็กลับเรามาทำธุระเนาะเราก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปให้ทุกคนดูด้วยเลย
ครับ
นะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนไปไหนนะคนเล็ก
มาฮ่องกงแบบเร่งด่วนแบบนี้ทั้งทีนะครับเราก็ต้องพากันที่
สะพานเหล็ก
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอสะพานเหล็กที่
ไม่ใช่เกือบจะใช่ครับแต่ว่าที่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสะพานเหล็กของฮ่องกงนั่นเองนะครับ
สะพานเหล็กสาขาฮ่องกงใช่ไหม
ใช่แล้ว
เห็นเขาบอกว่าบางคนนะเขาเคยมาแล้วเขาบอกว่าเหมือนสะพานเหล็กมากนะครับผมวันนี้เราก็เลยถือโอกาสพาทุกคนไปดูพร้อมกับเราเลยเพราะเราก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับผมแต่ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคร
ครั
บั
บ
ถ้าพร้อมแล้วตามเรามาสะพานเหล็กเลยนะจ๊ะ นี่นะครับผมโฉมหน้าเมกาสะพานเหล็กไม่ใช่นะครับเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กของบ้านเราเอาไม่ใช่ที่ฮ่องกงนะครับไปเดี๋ยวให้ตัวเล็กนำไปเลย feel มันได้ feel มันโดน โอ้โห สะพานเหล็กร้องโห้งมากดูดิแค่บันไดก็ feel สะพานเหล็กแล้วปะ ไป ดู เย็ดออสเย็ดออสเหมือนกันนะ บันไดอะบันไดเลื่อนอะเฮ้ย feel มันสะพานเหล็กอยู่เด้อ อ่ะเดินขึ้นบันไดมา
ชั้นสอง
คือ นึกว่าอยู่สะพานเหล็ก
จริงเหมือนมาก
เมกาพลาซ่าเหมือนมากอันนี้ให้ดูแบบชั้นแรกก่อน นี่ดู feel ดู feel นี่ เอา feel ก่อนเอา feel ก่อนนี่อ่ะไปเดี๋ยวพาไปดูที่ชั้นแรกนะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นนี้ก่อนนี่ ก็จะมีพวก กันดั้มโมเดล ใดๆ นี่ เฮ้ยนี่ก็มีอยู่นี่ คุณพี่คะรับอะไรดีคะ เฮ้ยก็มีกล่องสุ่มอยู่นะแต่ไม่รู้อะไร นี่
Toy Story
อารมณ์เดียวกับสะพานเหล็กจริงๆอ่ะ
เหมือนมาก
นี่ร้าน ดูดิเหมือนสะพานเหล็กเลย นี่ แต่มันรู้สึกว่ามันจะเล็กกว่าเนาะชั้นหนึ่งเพราะมันตึกที่นี่เขาจะแบบเน้นความสูงเนาะแล้วก็แคบๆอะไรเงี้ย
เล็กกว่า เรามาวันอาทิตย์ด้วยหลายร้านก็เลยอาจ
มาวันอาทิตย์นี่ไปดูนี่ก่อนดีกว่าขวานะ ก็ไม่แคบนะก็เยอะอยู่ อารมณ์เหมือนสะพานเหล็กสมัยเก่าที่แบบว่าเป็นของเล่นคละๆกันไม่ได้แบบ
ใช่ใช่ใช่ ก่อนที่จะเป็น
มีแต่ art toy ก่อนที่ทุกคนในสะพานเหล็กก็คือจะมีแต่
ทุกวันเนี้ย
art toy นะครับเนี่ย นี่เดินวนได้เฮ้ยมันก็กว้างอยู่ คือสะพานเหล็กเวอร์ชัน True
ใช่
เนี่ยเห็นเซยงเซย่า ราคาก็อยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ13หรอ13คูณ 4.65 เป็นเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวให้ฟรีแปะไว้ให้ละกันประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นราคาหรือเป็นรหัสนะไม่แน่ใจเหมือนกันเราจะเจอร้านกล่องสุ่มไหมมาดูสิ นี่เราคาดหวังเอามาเจอร้านกล่องสุ่มมากแต่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า
เยอะมากเลยอ่ะ
แต่ร้านปิดเยอะวันนี้วันอาทิตย์ทำไมร้านปิดเยอะจัง แต่เดินมาเหนื่อยๆก็เข้ามาในนี้ก็คือเย็นฉ่ำอยู่นะ ถ้าสมมติว่าใครพักแถวจิมซาจุ่ยอ่ะ
อืม
ก็ ถ้าไม่นั่งรถเมล์มาคือเราเดินมาเนาะเราเดินมาก็ประมาณ
ใช่เราเดินมา 1 กิโล
1 ไม่ใช่ 1.5 1.6 กิโล
อ๋อ
<laughs> จากแถวแถวK11อ่ะ เกือบ2 โลอยู่
เกือบ2 โลนะฮะ
ก็ได้เหงื่ออยู่แต่เรารู้สึกว่าเราเพิ่งกินข้าวมาเราก็เลยอยากเดินอยาก ออกกำลังกายนิดหนึ่งเพราะเรารู้สึกเราอ้วนไปแล้วนะครับ อ่ะวิมีไหมเนี่ยนี่ก่อนสุ่มเปล่าไม่ใช่เฮ้ยกล่องสุ่มอยู่นะสุ่มไหม
สุ่มอยู่แต่เป็นสุ่มการ์ตูนน่ารักน่ารัก
แต่เป็นสุ่มแบบคล้ายๆซาริโออะไรเงี้ย
เออแต่น้องซาริโอหมดเลยของ
เฮ้ยแต่ของเล่นเขาหลากหลายจริงๆนะ
มันไม่ได้จำเจอยู่แค่แบบ
แค่กล่องสุ่มอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ไม่รู้ ซาริโอหมดเลยเขา
เฮ้ยนี่ไงน้องเลยนะน้องลูลู ลูลูลาลาเพา EP ที่แล้วนั่นเองนะครับ ไป เอาขึ้นไปดูชั้น2กันดีกว่าไหมมันขึ้นทางไหนเลย
มีบันไดกับบันไดเลื่อน
ชั่วโมงนี้นะครับระหว่างบันไดกับบันไดเลื่อนไปบันไดเลื่อนสิครับคุณ คุณจะไปบันไดทำไมครับเหนื่อยฟิวสะพานเหล็กปะล่ะนี่ดูบันไดอะ สะพานเหล็กเวลี่กูด นี่เห็นไหมนี่ เหมือนสะพานเหล็กเด๊ะๆ
แต่มันก็ไม่ได้ กู้เนาะ
เฮ้ยแต่มันเหมือนเมกาพลาซ่าจริงๆนะ
ใช่มันคือเมกาพลาซ่าที่ฮ่องกง
อุ้ยกล่องสุ่มเจอแล้ว ฮึบ เดี๋ยวให้ดูข้างนอกก่อนให้ดูนอกร้านก่อน ทุกคนดู เฮ้ยกล่องสุ่มเขาเยอะไม่แพงไปดูร้านไปดูร้านไปดูร้านนี่
อืม
กล่องสุ่มฉ่ำเหมือนกันนะร้านนี้มาดูข้างๆมาดูข้างๆ อ๋ออันนี้จะไม่ใช่ละอันนี้จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆ figure
โมเดล
ถ้าใครแบบว่ามามีเวลาก็เดินมาหน่อยเนาะแป๊บเดียว
อืมอืม เดินเที่ยวเดิน
เข้ามาดูก่อนสิ เราก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปถ่ายเขานะเราก็กลัวเกรงใจเขา
โอ้
น้องอะไรนะ
น้องม่อนชิชินะฮะ เต็มตู้เลย
เต็มตู้เลย
โอ้โห
โอ้ร้านนี้เขามีของเล่นเก่าๆเยอะมาก
คลาสสิก
ร้านเขาเยอะมากจริง
จะเป็นธุรกิจที่เรา
นี่เขาให้เช่าตู้ไหมครับเดี๋ยวจะมาเช่า ให้เช่าตู้แล้วเดี๋ยวมาเช่านะครับเดี๋ยวมาเช่าแล้วก็รบกวนโอนตังไปที่ไทยด้วย นี่
มีเยอะมาก
เอ้ามันมีประมาณกี่ชั้นนะ2ชั้นเหรอ หมดแล้วอ่ะ จะบอกว่าถ้าใครนะครับเบื่อ Pop Mart เนาะ ที่ฮ่องกงก็ลองเหมือนแบบมาเก็บ feel ในการมาเดินสะพานเหล็กที่ฮ่องกงดูเพราะว่า
อืม
feel มันได้อยู่เหมือนสะพานเหล็กเดะแล้วก็แต่เผอิญว่าร้านอะมันปิดเยอะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาปิดเยอะนะแต่ก็คือของมีตั้งแต่สมัยเก่าๆจนปัจจุบันนะ เหมือนมาเปิดประสบการณ์อะ เพราะว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าที่ฮ่องกงจะมีอะไรแบบเนี้ย นึกออกไหม มา ตอนนี้อยู่ไหนตัวเล็ก
เราก็อยู่กันที่ Pop Mart อีกสาขาหนึ่งที่เรายังไม่เคยมานะ
สาขา Harbour City นะครับผมเป็นอีกสาขาหนึ่งที่ครั้งที่แล้วเรามาแต่เราไม่ได้ถ่าย
แอบครับ ใช่
ใช่ไหมครั้งที่แล้วเราถ่ายของสาขาK11 ไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเดี๋ยวให้ตัวเล็กแปะให้ดูคลิปเก่าไหม
ใช่เดี๋ยวแปลให้ดูว่าเป็นยังไง
เป็นไงเดินจากสาขานั้นมาสาขานี้
เหนื่อยมากคือเปลี่ยนใจละไปสาขานู้นดีกว่าไม่ใช่
คือตอนแรกคิดว่าแบบก็ ไม่ไกลเท่าไหร่เดินเหนื่อยอยู่ด้วยนะ
อืม
ประเด็นที่เราเหนื่อยเพราะว่าเราเดินไปที่ตึกที่อะไรนะ In's Point ด้วยไงเมื่อกี้
ใช่เราไปตึกสะพานเหล็กมานะฮะ
เราเดินไปทางนู้นแล้วเราก็เดินกลับมามันก็รวมกับประมาณ3 กิโลกว่า
ใช่
ใช่ไหม
ถูกมากไป
ไปเลยดีกว่าอย่ารีรอ
เป็นเถอะ อืม
ก็ช็อปเขาก็ดูลึกๆอยู่นะก็ใหญ่อยู่ น้องคูโบเขาใหม่มาแล้ว มีนะจ๊ะพี่ไทยหมดหรือยังอุ้ยขิงไว้ก่อน พี่ไทยหมดหรือยัง อ่ะมีโอโนะ หมดจ้าแต่เหมือนสาขาแต่เหมือนที่สาขาK11มีไหม
จ๋า ใช่เดี๋ยวเราจะไปสอยสาขานี้กัน
เดี๋ยวไปสอยซะหน่อยเนาะไป
ลุย
คอนี้ไม่เคยเห็นเลย คอนี้ปะ
อ๋ออันนี้สวีททีน collab กับตัวอะไรอ่ะพี่ไม่เคยเห็น
ทำไมคอนี้ไม่เคยเห็นอ่ะหรือว่า
เออ
มีมานานแล้ว
เพิ่งเหมือนจะเพิ่งมีมาไม่นาน
ไม่ใช่คอนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่คือน้องอ่ะเคย collab กับมอลลี่ไปแล้ว
อ๋อเฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะน่ารักอ่ะ
ทำมีดิฟิ
คืออะไรอ่ะคล้ายๆกล่องนมเหรอ เฮ้ยมีดิโม่นี้ด้วย น่ารักจังเลยอ่ะโอ้อันนี้เก่าใช่ป่ะ
ไม่แน่ใจไม่รู้ว่ามีแค่ที่นี่หรือเปล่าเพราะว่า
อ๋อ เฮ้ยที่นี่เขายังมีอันนี้อยู่นะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นแบบ
นี่ ที่ของ
ที่ของคอดิโม่
ใช่ห้อยอะไรได้นะตัวเองห้อย
ห้อยโทรศัพท์ก็ได้ห้อยบัตรห้อยได้หมดเลย
อ่า ใช่น่ารักเนาะ
ไปเอาไปบล็อกหนึ่งไปบล็อกหนึ่ง เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาจุ่ม ลูกชายคนสุดท้องนะครับน้องฮาชินะครับดูซิว่า
ใช่
เราจะมาซ้ำถึงฮ่องกงหรือเปล่าเพราะว่า
ใช่
ที่ไทยเนี่ยสุ่มทีไรซ้ำช่ำ
จริง
นะครับงง
โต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 อยากได้ตัวหิ่งห้อยใช่ไหม
อยากได้ตัวหิ่งห้อยจะได้ไหมดู
เอา ไป
ลองมาดูกัน
อันนี้ลองมือใครดี เอามือโตโตเหมือนเดิมดีกว่า
มือเขานี่แหละ เนี่ย <laughs> มัวๆไป
ไป
ได้แน่นอน
ไปไปไป
หวังว่าลูกจะไม่ใจร้ายกับป๊านะ โอ้ยสั่นแล้วสั่นแล้วอ๋อโอเคโอเค
จนแล้ว ให้แน่ใช่ไหมให้แน่ให้แน่ไป
ให้แน่ให้แน่ให้แน่ อันนี้คอราศีใช่ไหม
ใช่แล้ว
ซึ่ง โจอ่ะมีตัวน้องตัวนี้แล้วกับน้องตัวที่เป็นยิงธนูข้างด้านใน
อืม ธนู ครับ
เดี๋ยววันนี้จะจุ่มลูกชายอีกตัวหนึ่งอีกคอหนึ่งดูซิว่าจะซ้ำช่ำไหมเหมือนเดิมตำแหน่งเดิมนี่
ถือว่าให้เขาลองค่ะ
ไม่
อ๋อ
โอ้ดิ้นแล้วดิ้นแล้วโอ้รักป้ามากอย่าให้ผิดหวังนะลูกไม่งั้นเคลี้ยงทิ้งโอ้ไม่ใช่ล้อเล่น เฮ้ยที่นี่เขามีอันนี้ด้วยนะเหมือนกับเป็นหู AirPods ป่ะเอ้ยเป็นเคส AirPods ป่ะแล้วก็เป็นเคสอุ้ยเคสสวยมากคู่ควรกับ
AirPods Pro
ผู้หญิงที่แบบว่ารสนิยมเหมือน aespa
เออ aespa ปะ
เอสปาเอสปังมาก
Multiverse จริงอาร์มาเกดดอน
อามาเกดอน
เอาไหม
สู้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 ซูเปอร์โนวา อ่ะนี่นะครับลูกชายคนรองนะครับคือจะ bad boy ไปไหน bad boy bad ใจ
แบบบอยแบบใจ
ดูดิแล้วมีกี่แบบอ่ะ
อ่ะ มี7แบบ
มี6แบบแต่สุกแต่เป็น secret อันนึงถูกไหม
อือฮะ
เฮ้ยน่าโดนอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปแขวนอะไรมันเป็นเหมือนเป็นเข็มกลัดอ่ะ
ใช่ไปกับของอะไรเงี้ย
หรือว่าจะเอา สายชาร์จหมายเป็น
ใส่ชาร์จนี่
Type C เป็น USB Type C เฮ้ยก็สวยอยู่นะ
น่ารัก
พอใหม่ที่เขาเปิดให้จองกันไปคราวที่แล้วใช่ป่ะ
คาแรคเตอร์ใหม่
ชื่อน้องอะไรนะ
จำชื่อไม่ได้แต่
จำชื่อไม่ได้เรียกว่าน้องหัวเทียน
เออหัวเทียน
หัวเทียนบอด ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ ที่นี่เขามี Sweet Bean ไม่ใช่ <laughs> Sweet มี Pop Bean ด้วยนะจ๊ะ
นี่ไงสวีทบีนเนี่ย
Sweet Bean เดี๋ยวโอ๊ยขอโทษทีไม่ได้เหรอโหซ้ำเติมทำไม เฮ้ยอันนี้อันใหม่ว่ะทำไมไม่เคยเห็น เฮ้ยแต่เราอันนี้เหมือนเราเคยมีแล้ว ที่เราหยิบที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะใช่ป่ะ
ไม่แฟชั่น
แฟชั่นเหรอเออนั่นแหละใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ไป หยิบ Pop Bean ก็ไปดูกันนะครับคลิปแฟชั่นนะครับนี่นะครับก่อนหน้านี้นะครับ
ไฮเบบี้
เอ้ยที่นี่มีลาบูบูคอนี้นะ accessory นะใครอยากได้บ้างยกมือขึ
นี้
นมีช่ำเลยนะจ๊ะไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกดเท่าไหร่ก็กดไม่ได้สักทีนะจ๊ะคิว
่ไม่ใช่
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับการที่เราพาทุกคนนะครับไปอะไรนะที่แรกคือ In Point นะครับเป็นเหมือนศูนย์รวมของเล่นทั้งเก่าและใหม่นะครับคือคล้ายๆเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กบ้านเรานะครับผมสองก็คือ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
Pop Mart สาขา Harbour City นะครับผมก็คือเป็นช็อปที่ใหญ่พอสมควร
ครับ อืมอืม
นะครับมาแล้วเราก็จุ่มกันมานี่พอหอมปากหอมคอมีอันนี้มีคอของ อันนี้เป็นฮาชิคอล่าสุดไหม
ไม่ครับอันนี้เป็นคอ ราศีครับ 12ราศี
ราศีซึ่งโจอยากได้ตัวนี้ เป็นราศีโจราศีสิงห์
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นคอล่าสุดใช่ไหม
ใช่
โจอยากได้ตัวนี้ที่เป็นเหมือนแท่นแบบนั่งอยู่บนอะไรนะ
หิ่งห้อยตัวนี้หิ่งห้อยนะครับ
เป็นหิ่งห้อยหิ่ง ใจนะครับ
ครับ
แล้วก็ อันเนี้ยจุ่มมาหลายรอบแหละดูสิจะซ้ำอีกไหมเพราะว่าโจอยากได้ตัวนี้
อันนี้ อืม
เป็นน้องหนามเอสปานะจ๊ะ
<laughs> สีชมพูนะฮะ
ชมพู
ไป
ชมพูชมใจเริ่มจากเอสปาก่อนเลย
ได้ เริ่มจากบ้าง
อันนี้คือหมายถึงว่ารอบนี้นี่คือจะเป็นของเขาคนเดียวเลยที่จุ่มมาเพื่อแก้มือ
ใช่อันนี้ให้สิทธิ์คุณเลยเพราะว่าเขาได้ตัวที่ต้องการครบแล้ว
อันนี้เขาหยิบเองหมดเลยคือถ้าไม่ได้คือผิดเอง
ใช่ก็ <laughs> โอเคไป
ระดับเทพโจแล้วนี่
อืม
อุ้ยจะบอกว่าทุกคนนี่เราได้การ์ดที่มาของ
โอไซ
น้องโอไซน่ารักมากนะครับนี่ถ้าใครอยากได้ก็ไปจุ่มซะ
<laughs>
นะจ๊ะ จะบอกว่าการ์ดน้องโอไซแข็งแรงมากบอกเลย
ใช่
ดีด้วยคมด้วยนะจ๊ะ
ที่สำคัญไม่แพงด้วย
ไหนการ์ดอยู่ไหนก่อน เฮ้ย มันเห็นเป็นม่วงๆอ่ะ
มันก็ม่วงทุกใบมันเป็นสีม่วงการ์ดอะ
หนึ่งสองสาม
<laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ The
น้อง
อะไร
admiration
admiration หรืออะไรสักอย่าง something
admiration นะฮะเออ
ดูสิจะแกะไหมหรือว่ายังไงเก็บไว้ก่อนละกันผิดหวังไปหนึ่งถ้าวันนี้ ได้2 ใน 3ถือว่าชนะ
โอเค
แต่ถ้าไม่ได้2 ใน 3ก็คือไปจุ่มเพิ่ม
<laughs> อันนี้คือแข่งกับตัวเองนะฮะอันนี้
ดูซิว่ามันจะเทพโจจริงๆไหม
<laughs> เพราะฮ่องกงต้องให้โชคแล้วแหละเอาจริงๆอันนี้คือคอราศี
นะ ข้อไหนนะ เรามาเริ่มกันเลย อย่าแช่งอย่า บอกว่าอย่า
สักที
ให้ทุกคนดูของอะไรนึงต่อครับ
เอ้า
ซ้ำ
ทำจ้า
ซ้ำ ซ้ำอีกแล้วช่วงนี้เป็นอะไรอ่ะทำไมซ้ำอยู่นั่นน่ะซ้ำบ่อยซ้ำใจซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา ลองไม่ได้หรอ
เจ็บซ้ำ
อะไรสักอย่างไม่รู้ something
ปวดไม่ใช่มันเจ็บช้ำ <laughs> อันนี้ต้องได้แล้วแหละดีๆ
unbox สุดท้าย ขอเถอะ
เออ
ฮ่องกงอย่าใจร้ายกับพี่เลยอันนี้คือ ขอน้องหิ่งห้อย นะจ๊ะ
เท่านั้น
เท่านั้น ไม่งั้นพรุ่งนี้จุบอีก อย่าเล่นกับระบบ เข้าใจไหม โมโห หงุดหงิด มียิ้มหัวเราะเหรอ เฮ้ยมีแท่นมาถือว่าซ้ำป่าวะ ไม่ซ้ำเอ๊ะซ้ำไหม
เอ อไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำได้น้องหัวเห็ด
เออน้องเห็ดนะฮะ
หัวเห็ด หัวเห็ดหัวเห็ดแปลว่า ฉลาดหรือเปล่า
นะ
หัวเห็ดไงไม่ใช่ป่าวะ
เด็ก
อะไรเขาเรียกเด็กหัวเห็ดอะไรไม่รู้อะที่บอกว่า
โอ้ย
มันมีสำนวนบ้านแบบหัวเห็ด
ไม่ใช่เออ
อะไรไม่รู้อะซัมติงนั่นแหละใครรู้ช่วยบอกหน่อยละกันเอาเป็นว่าวันนี้เจ๊งไม่เป็นท่าเจ๊ง
เออ ก็ เออ
พูดได้คำเดียวว่าเจ๊งเจ๊งหลายรอบแล้วเจ๊งไม่เป็นท่าสะเทือนใจ ฮาจิไม่รักเรา
เออ สกาวก็
สกาวก็ จริงๆเราเลิกลากับสกาวไปเลยก็ได้นะถ้าจะได้ถ้าจะ
รักหรือเปล่า
เราเลิกลากับสกาวไปเลยก็ได้นะ
สงสารจริง
แต่เราจะไม่คุยกับลูกฮาชิไปสักพักแหละเพราะว่าไม่ไหวแล้วมัน
ๆงอน อ๋อ ท้องงอน
ไม่ต้องคุยหรอก ทำอะไรไม่เคยดีทำอะไรไม่เคยถูกใจ
โอ้
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับกับวันนี้สนุกไหมถามนิดนึงแต่ทางนี้เนี่ยเมื่อยมาก
อืม เหนื่อยมาก
บอกเลยเหนื่อยมากนะครับเดินกันแบบ 7-8 กิโลอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเที่ยวเนาะก็คิดซะว่า
ใช่ มาพักผ่อนมาปลดปล่อยอะไรเงี้ย
มาพักผ่อนเหรอวันนี้ ไอ้ก็ไม่ได้พัก
ก็ไม่พักผ่อนแต่ก็ถือว่ามาปลดปล่อยปล่อยผีแล้วกัน
ใช่แต่จริงๆอ่ะอยากจะบอกทุกคนว่าฮ่องกงอ่ะมันมี
<laughs> ครับ
Pop Mart มากกว่า
เท่าไหร่ครับ
2 สาขานะเพราะว่าเอาจริงๆตรงจิมซาจุ่ยอ่ะ
อืม อืม
ก็มี K11
ครับ
แล้วก็มีใกล้ๆ K11 ก็คือจะเป็น Harbour City
ครับ
แล้วก็จริงๆนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินอ่ะไปอีกไปแถวแถว
อืม คอสเพลย์
Causeway Bay
อืม
Causeway Bay แถวนั้นอ่ะจะมีอีก2สาขาแล้วมาอีกทีหนึ่งคือว่านไฉปะไม่แน่ใจนะ WANCHAI อ่ะว่านไฉปะมีอีกสาขาหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับผมแล้วจริงๆอ่ะมันมีอีกที่อีกโซนหนึ่งเลยอ่ะแถวแถวไปข้างบนอีกอ่ะก็ไม่รู้อีกกี่สาขาประมาณ1หรือ2นี่แหละนะครับแต่ถ้าจะเอาแบบละแวกเนี้ย5สาขานี่ก็ถือว่า
อืม อืม ก็ถือว่าเต็มแม็กแล้วใช่
เยอะแล้ว นะครับเพราะว่าจากที่เราดูเนี่ยเดินทางไม่ยาก
อืม
นะครับผมก็ลองศึกษากันดูถ้าใครจะมานะครับผมก็วันนี้ลองเปิดแมปดูเอ๊ะว่ามันน่าจะไปได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังไม่มีเวลาได้ไป
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ถ้ายังไงทุกคนไปแล้วก็มาบอกกันหน่อยว่า
แล้วก็ แต่ละที่เป็นไงบ้าง
เป็นยังไงไหนใครไปสาขาอื่นนอกจาก K11 แล้วไปสาขา
อ่า ฮาร์เบอร์ซิตี้
Harbour City แล้ว ไปสาขาอื่นเป็นยังไงบ้างเรา รอฟังคอมเมนต์จากทุกคนอยู่นะครับใครไปมาแล้วมาเมนต์ให้เราฟังหน่อยเดี๋ยวเผื่อเรากลับมาอีกนะ
อ่านะครับ
สายจุ่มอย่างเรา
จะพลาดได้ไง
ไปทุกประเทศ
<laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยละกัน เราอยากจะหมื่นละตอนนี้
กดให้ทันที คนหนึ่งก็ไปสร้าง account ผี account หลุมประมาณ 3-4 account แล้วก็กดด้วยนะจ๊ะโอ้ล้อเล่นล้อเล่นอย่านะ
เดี๋ยวโดนปิดช่องเยอะ
เดี๋ยว โดนหิ้วนะจ๊ะเดี๋ยวโดนปลิวนะจ๊ะไม่ต้องงั้นแค่เรารักเราคนเดียวจากใจก็พอใจแล้ว
ครับผม โอเค อ่ะโตโต้ อืม ครับ
จริงๆเนี่ยสำหรับคลิปหน้านะครับเราสองคนจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปออกเดทที่ไหนจะจุ่มในประเทศนอกประเทศอีกยังไงอย่าลืมติดตามชมกันให้ดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวไปพักผ่อนแล้วก็ไปเก็บอีลูกไม่รักดีทั้งหลายก่อนที่จุ่มมาวันนี้ยังไม่สนใจพ่อมันเลย
จริงๆครับ เดี๋ยวคืนนี้นะ โมโหให้เต็มที่แต่พรุ่งนี้ไปจุ่มใหม่แน่นอนรอดู
มีแต่
เออ
เลิก กับลุง
นะ ดูเลิกเลยเหรอ
เลิกกับลุงพวกนี้ถ้าไม่ลุงเลิกจุ่มฮาชิเฉยๆ
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทำ behind the scene ให้ดูถ้ามีนะครับ
ถ้ามีทำ behind the scene ให้ดูแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้เราขอตัวไปกันก่อนเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับผมบ๊ายบาย
<laughs> โอเค ตึ
ตึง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  อันนี้ต้องเป็นอะไรนะ
อันนี้ต้องเป็นราศีสิงห์สิงโต
สิงโต
มาไม่เอ่ย
อุ้ยอะไรไม่รู้อะโอ้ย
น้องกล่องเหรอคืออะไร
อควาเรียสเฮ้ยน่ารักน่าร
อควาเรียสน่ารักั
กโอเคเก็บ
โอเค ลองแกะก่อนไม่รู้หรอก <chuckles>
อ๋อดูแล้วแท่นไม้อะ น่ารักอยู่ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
เออไม่ซ้ำไม่ซ้ำโอเค
ถือว่า
เรียบร้อย
โอเคอยู่ไม่ซ้ำ
โอเคอยู่ไป ขอท่าโอเคหน่อยขอท่าโอเคหน่อย
แล้วโอเคหน่อย
ขอท่าโอเคหน่อยโอเคโอเคแล้วโอเค
โอเคแล้ว โอเคแล้ว นี่ง่อยทำไมมันยากมันเย็น
เออ
ยกบล็อกเป็นลำคาญ
<chuckles>